นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับกด
Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa. Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na
ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมโอ้ยอย่าตกใจนะอย่าตกใจว่าทำไมผมถึงมาคนเดียวนะครับผมซึ่ง วันนี้ครับผมมาคนเดียวเนาะเพราะว่าน้องไม่ว่างนะโอเค ไม่ว่างเลยแหละการบ้านมันก็มีด้วยเนาะ มันก็เป็นปกติของเด็กเรียนแหละ โอเค ซึ่ง part ที่แล้วเราจะต่อจาก part ที่แล้วเลยเนาะโอเคซึ่ง part ที่แล้วนะเราได้หลงกันไปแบบมั่วซั่วเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวซึ่ง part นี้นะเราจะสร้างบ้านครับโอเคซึ่งเรายังไม่มีบ้านเดี๋ยวเราอยู่นั่นไปก่อนเราค่อยสร้าง part หน้าดีกว่า โอเคครับเราขอขึ้นไปด้านบนนี้ รีเวน โอเค โอเคครับผม อึบแล้วเราปักโอเคเสร็จแล้ว very good very good โอเคซึ่งเรามาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้โอเค ซึ่งเราลงไปเราทำไงปึ๊บลงไปอย่างนี้เลย ซึ่งสลามมันเกิดเยอะมากเลยนะที่เนี่ยครับผมโอเคเนี่ยสลับเกิดอีกเฮ้ย ซึ่งเมื่อกี้ อย่างที่เห็นครับเนี่ยทำไมสลามมันเกิดเยอะจังครับเนี่ย ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลย จะเอ๋ มันเยอะเกินนะผม ตีไม่ไหวอะเนี่ยดูดิ มันเยอะเกินนะเนี่ยโอ้ดูดิ โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้นี่ดี ไม่หมดไม่หมด ดูสิครับดูดิโอ้โหมี49อันแล้ว โอ้ ผมนี่ เครียดแบบโคตรเครียดเลยครับผมโอเคเดี๋ยว วันนี้เนาะเราก็จะมาสำรวจ ทางไอ้นี้กันต่อเลย ไม่รอช้าไม่รอช้า ไม่รอช้า โอเคเดี๋ยวเราเก็บของสักหน่อยกัน เก็บครับเก็บโอ้ของเยอะของเยอะ ตอนนี้ครับผมกับน้องยังไม่เคยไปสำรวจเลยนะมันจะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกัน มันตันแล้วเอ้ย โอ้โห โอ้ได้มันครับท่านผู้ชม โอ้ไอ้เหี้ยเว้ยโอ้ โอ้ diamond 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 โอ้ยโอ้ย กดเลยครับไม่รีรอเฮ้ยอุ้ย3ก้อน โอเค3ก้อนตรงนี้ต้องระวังหน่อยอันตราย คือทำไมเราไม่ทำแบบนี้ไว้วะนี่แบบนี้ ปึ๊บ กันไปเลย นี่ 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 นี่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้ตันละเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันบ้างดีกว่านะครับผม โอเคไอ้ทางเนี้ยผมมาสำรวจกับน้องแล้วแหละคือแบบ เหมือนยังไม่เสร็จมั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนใช่ไหม ทำส้นตีนอะไรไว้ไม่รู้ โอเค ไปต่อเลย เนี่ยมันยังมีอีกหลายทางเลยยังไม่ได้สำรวจเนี่ยแต่ผมแบบ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ตรงนี้ใครรู้ว่ามันเป็นอะไรช่วยบอกผมทีนะครับ เฮ้ย ระวังนะตรงนี้ โอเค redstone นี่เยอะจริงๆ คุณ มาโอเคเราจะ diamond อีกแล้วแต่น้อยกว่าไอ้เซิร์ฟเก่านะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้อีกแล้วเหรอ โอ้มีก็จะพังภาพใหม่ครับผม อุดแม่งเลย ตรงเนี้ยเกิดบ่อยมากๆเลยครับผม มันเยอะเนี่ยมันเยอะเยอะมากๆเลยครับผมเนี่ย โอ้ ทำมายังไงกับมันดีเนาะ โอเค เราขอเก็บของกันแป๊บ เราลองไปตัดไม้หน่อยไหม ไม้ เฮ้ย ปึ๊บ เอ๊ะ อาหารไม่มีกิน เฮ้ย อาหารหมดเลย ขอโทษไอเวน โอเคเดี๋ยว เราขึ้นไปก่อน ไม่มีอาหารกินอะ เดี๋ยวจะแบบมีงบเอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย เก็บเดี๋ยว ขอขึ้นดีกว่า ต้องขอขึ้นดีกว่า เพราะว่าผมไม่มีอาหารแล้ว ไม่มีอาหารเหลือเลย โอเค เฮ้ยมาเจอไก่พอดี ไก่ไก่ไก่ ไก่ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูไออาหารตรงนี้สักหน่อยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อาหารหายากจริงๆเลย เฮ้ยนั่นวัวเฮ้ยวัวเอ็ดเคมีอาหารกินแล้ว แกะ มีไก่นะผมโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรากลับเฮ้ยนี่อีกตัวนึง เดี๋ยวเรากลับไปแบบเมืองของเราก่อนนะกลับบ้านดีกว่าเรียกว่าบ้านไปเลยโอเค ไป ผมวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ย ขึ้นไป โอเคปักดัดสักนิดสักหน่อยนะ ผมต้องระวังระมัดระวัง บอกแล้วตรงนี้มันอันตราย เอ้า ลาม อีกแล้วเหรอ สลามอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยว part นี้ไปตีสลามเล่นกันดีกว่าโอเค ส้นตีน ลงมา มันก่อน ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเอ้ยมันจะอาหารนี่ไง โอ้เอาขวานกูเอา ร้อน นี่มีเหล็ก ตอนนี้เผาอาหารดีกว่า แล้วก็กินอาหารก่อนโอเค เราไปสำรวจตรงทางที่เราแบบบอกว่าจะไปนะ ก่อนอื่นเราต้องขอเผาอาหารก่อน เก็บของก่อนแป๊บนึง ไม่รีบครับเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวนี้มาคราบละ ไม้เราไม่มีครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับคือปัญหาของเรา โอเคแล้วครับดาบมันก็ได้โอเค ดาบมาเอาดาบมา เก็บเก็บโอเค ซึ่งเมื่อกี้เราขึ้นไปเราไม่ขุดไม้มาวะโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนเนาะโอเคมันถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยวทางที่เราจะไปสำรวจนะครับผมเดี๋ยวขอเป็น EP หน้าได้ไหมครับ โอเคไหมครับโอเคครับ เดี๋ยว EP หน้าค่อยไปสำรวจเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาน้องมาด้วย EP นี้ไม่ค่อยสนุกเลยว่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ